ครับกลับมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชมครับ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่า สวทชนะครับและบริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชนนะครับจัดอบรมสมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เพื่อเป็นกลไกในการขยายผลงานวิจัยนะครับการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตามค่าวิเคราะห์ดินสำหรับมันสำปะหลังอินทรีย์ครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนายธีรพุทธ ข้านทองนะครับเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดการอบรมสมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เพื่อเป็นกลไกในการขยายผลงานวิจัยนะครับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตามค่าวิเคราะห์ดินสำหรับมันสำปะหลังอินทรีย์นะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านอารักขาพืช สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะครับและเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังเข้าร่วมกว่าจำนวน 50 คนครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตมันสำปะหลังในระบบอินทรีย์ และสร้างเครือข่ายการผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์โดยกลไกตลาดนำการผลิตนะครับ โดยมีองค์กรความรู้และเทคโนโลยีการตรวจวิเคราะห์ดิน และแปลผลเพื่อใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตามค่าวิเคราะห์ดินสำหรับการปลูกมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งในปี 2566 มีเกษตรกรต้นแบบนะครับที่นำเทคโนโลยีมาดังกล่าวนะครับมาทดลองใช้แล้วนะครับจำนวน 36 แปลง และผลการวิจัยก็พบว่าผลผลิตเพิ่มขึ้น และดินมีความสมบูรณ์มากขึ้น โดยผลการศึกษานะครับก็พบว่าแปลงของเกษตรกรต้นแบบอำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานีที่เป็นต้นแบบได้ดำเนินการตรวจวิเคราะห์ดินก่อนเพาะปลูก และใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตามค่าวิเคราะห์ดินในพื้นที่ 1 ไร่นะครับมีน้ำหนักต่อตันเฉลี่ยจากเดิมนะครับ 2.2 กิโลกรัม เพิ่มขึ้นเป็น 3.8 กิโลกรัมต่อตันครับ คิดเป็นร้อยละ 74.55 นะครับ มีจำนวนหัวต่อตันเฉลี่ยจากเดิมนะครับ 13.2 หัวต่อตัน เพิ่มขึ้นเป็น 15 หัวต่อตันนะครับ คิดเป็นร้อยละ 13.64 ผลผลิตต่อไร่นะครับ เฉลี่ยจากเดิม 4.6 ตันนะครับต่อไร่เพิ่มขึ้นเป็น 7.2 ตันต่อไร่นะครับ คิดเป็นร้อยละ 56.52 และมีเปอร์เซ็นต์แป้งเฉลี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมร้อยละ 26 เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 27 ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ นางสาวกนพร กนสูตรนะคะ ผู้ซอยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายความยั่งยืนองค์กร และก็รัฐกิจสัมพันธ์นะคะ พร้อมกับวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยี หรือว่า สวทช เพิ่นก็มีการตั้งโต๊ะตรวจดิน นำวิชาการนะคะ เก็บตัวอย่างดิน การใส่เครื่องมือตรวจวิเคราะห์ดิน การแปลผลเทคโนโลยีของ สวทช เพื่อส่งเสริมการปลูกมันอินทรีย์ โดยใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ของดิน สามารถลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตให้กับกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์ ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีเกษตรกรนะคะ สมาชิกจากศูนย์จัดการดินนะคะ ปุ๋ยชุมชน หรือว่า สดปช. จำนวน 52 ราย เพื่อเป็นกลไกในการขยายผลงานวิจัยการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ตามค่าวิเคราะห์ดินสำหรับมันสำปะหลังอินทรีย์นั่นเองนะคะ ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้ไปสัมภาษณ์นะคะ คุณกนพร กนสูตร ผู้ซอยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายความยั่งยืนองค์กรและก็รัฐกิจสัมพันธ์ ไปฟังเสียงเพิ่นค่ะ
ปีนี้ก็ปี 67 แล้วนะคะ ปีนี้เราตลาดนำการผลิตอย่างที่ท่านเกษตรจังหวัดบอก แล้วก็ นวัตกรรมนำพาการผลิต ซึ่งปีนี้เราก็มีนอกจาก สวทช แล้วเราก็มีมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ซึ่งทางอาจารย์ก็จะมาในบทบาทของชุดอุปกรณ์ นั่นหมายความว่าเก็บดินมาปุ๊บ แล้วก็ตรวจรู้เลยว่าอาหารในดินอาการไหนต่ำปานกลางสูง จากนั้นก็คือจ่ายอาหารเลยค่ะ ว่าอาหารที่เขาเหมาะสมกับดินชุดนี้คืออะไรนะคะ ก็คือเป็นส่วนที่ 2 ที่เราส่งเสริมก็คือเรามีการ เขาเรียกว่าเรานำกากเอทานอลนะคะมาเพิ่มมูลค่าโดยใส่จุลินทรีย์ต่างๆ จนออกมาเป็นสินค้าที่เรียกว่าสารปรับปรุงดินไบโอฮับ อันนี้เราก็พิสูจน์กับ สวทช ปีที่แล้วแล้วว่าเนี่ยเกษตรกรที่เคยผลิตมันสำปะหลังได้ปีละ 3 ตันต่อไร่ เพิ่มเป็น 7 ตันต่อไร่นะคะ ก็มีต้นแบบอยู่ประจำให้คอยให้เป็นที่ปรึกษากับเกษตรกรในพื้นที่อุบลแล้วก็จะขยายไปที่อำนาจยโสและก็ศรีสะเกษต่อนะคะ